สวัสดีครับ ทุกๆคนครับ สวัสดียินดีเข้าสู่ช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขงครับผม ทักทายทุกๆคนตอนค่ำๆนะครับ วันนี้ ประมาณ 18:40 น.ครับผม ปกติครับอานนท์น้ำโขงกำลังเตรียมตัวออกกะนะครับ เวลานี้เนาะ ทุกๆวันถ้าเกิดอยู่กลางวันก็ กลับประมาณทุ่มหนึ่งครับเพื่อนๆทุ่มหนึ่ง สแกนออกแล้วก็ถึงได้กลับเนาะ ครับ สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศ ครับผม วันนี้เราก็มาพูดจาภาษาคนทำงานเนาะครับผม พูดจาภาษาคนทำงาน ทักทายเพื่อนๆทุกๆคน ที่จะออกกะ หรือที่จะเข้ากะนะครับวันนี้ ที่ นิคม มาบตาพุด ฝนตกหนักครับเพื่อนๆฝนตกหนักเนาะ นิคมบ้านฉางฝนตกหนัก ตอนนี้อนุน้ำโขงนั่งอยู่นี้ เพิ่งหยุดครับเพื่อนๆเพิ่งหยุดยังไม่หยุดดีเลยนะยังลินๆอยู่เลยนะครับ ยังโปรยปลายอยู่นะครับ ก็อาจจะเป็นอุปสรรคเนาะกับคน เข้าออกงานนะครับกับทุกๆคนที่เข้าออกงานเนาะ ช่วงรับกะ ส่งกะนะครับ ฝน นะครับโดยเฉพาะคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์มาทำงาน ฝนทาง ระยองนี่มันก็ อาจจะไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ครับผม เนื่องจาก มันก็ เป็นฝนกรดเนาะ อาจจะมี สารมีอะไรเนาะเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังนะครับเพื่อนๆใส่เสื้อกันฝน นะครับใส่เสื้อกันฝนให้ดี ใส่หมวกกันน็อกนะครับเพื่อความปลอดภัย เราด้วยเนาะเพื่อความปลอดภัยเราด้วยเพราะฉะนั้นก็ ฝาก ทุกๆคน เพื่อความปลอดภัยของเราเนาะ นะครับ อนุน้องผงก็ก่อนจะไปถึงบ้านเพื่อนๆก็ประมาณเกือบ2 ทุ่มเนาะประมาณทุ่มครึ่งนะครับถึงจะไปถึงบ้าน นะครับ ทุกๆวันก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปประมาณนี้นะครับเพื่อนๆทุกๆคนอยู่ที่ไหนมั่งครับทำงานอยู่ที่ไหนมั่งนะครับ เข้าออกงานทำงานแบบเดียวกันหรือเปล่านะครับอนุน้องผงทำงานรักษาความปลอดภัยนะครับอยู่ที่ นิคมอุตสาหกรรมภาคตะวันออกนะครับ ทางระยองนะครับ ก็ ทุกคนก็จะเหมือนกันนะครับเพื่อนๆทำงาน เพื่อจะ มีเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเนาะ ในครอบครัวนะครับ ความอดทน ก็จะเป็น สิ่งสำคัญสำหรับคนทำงานนะครับเพื่อนๆเราอดทน กับงานที่เราทำงานให้มีความสุขแล้วเพิ่มความอดทนเข้าไป เพิ่มมนุษยสัมพันธ์ที่ดีในการทำงาน ทำงานให้ออกมาดีที่สุดนะครับผู้ว่าจ้างเขาก็จะได้ ต่อสัญญาเราเรื่อยๆเนาะ หากเราทำงานไม่ค่อยดีไม่ประทับใจผู้ว่าจ้าง เขาก็อาจจะไม่ต่อสัญญาเราในปีหน้าหรือปีต่อไปก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น อย่ามองข้ามนะครับเพื่อนๆ งานทุกวันนี้ มันก็มีเยอะครับแต่ คนที่จะทำงานได้ นานนั้นคนที่จะทำงานได้ดีนั้นมันก็ค่อนข้างจะหายากนะครับ เพราะว่าประสิทธิภาพของบุคลากรขององค์กรของ คนทำงานทุกวันนี้เนี่ย ค่อนข้างจะขาด ความอดทนนะครับ ความอดทนนี่สำคัญนะครับเพื่อนๆทุกๆคนเนาะ เราอาจจะได้งานดี เจองานดีนะครับ แต่เราขาดความอดทน ขาดมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ขาดความรักความสามัคคีในการทำงานเนี่ย มีโอกาส ที่เราจะอยู่ไม่ได้นาน นะครับก็จะเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆการเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆเนี่ยมันไม่เป็นผลดีสำหรับคนทำงานเลยครับเพื่อนๆเพราะว่าการเปลี่ยนไปเรื่อยเนี่ยก็จะเปลี่ยนบ้านไปเรื่อย <coughs> ไปเจอปัญหา ที่บริษัทอื่นก็จะเปลี่ยนไปอีกนะครับ นั่นเขาเรียกว่าไม่มีความอดทนนะครับความอดทน การปรับ ที่ตัวเอง ปรับที่เราเบาที่สุดครับเพื่อนๆเนาะอย่าไปปรับที่งาน อย่าไปปรับที่เพื่อนร่วมงาน ให้ปรับที่เรานะครับ อะไรเราต้องมองเห็นเหตุ ทำไมเราถึงอยู่ไม่ได้นาน บางคนก็จะมีเหตุผลแตกต่างกันไปนะครับบางคนก็อาจจะว่าเงินเดือนน้อย บางคนก็อาจจะว่าเพื่อนร่วมงานไม่ดี บางคนก็อาจจะว่า หลายๆอย่างหลายๆเหตุผล ที่จะตั้งขึ้นมาเพื่อจะออกงาน เพื่อจะบอกตัวเองว่า เพื่อจะออกงานเนาะ นั่นไม่ใช่เหตุผลที่ถูกต้องเลยนะครับ ทุกๆอย่างมันขึ้นอยู่กับการกระทำของเรา ถ้าเกิดเราทำดี รับรองว่าไปอยู่ที่ไหน มีแต่คนรัก คนชอบผู้ว่าจ้างก็ต้องการนะครับ เขาไม่ต้องการคนที่ไม่มีความอดทนครับ เขาต้องการคนที่ทำงานดีแล้วมีความอดทนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน นะครับ ถ้าทำงานถ้าเราใช้อารมณ์ พูดจาไม่สุภาพ นี่ก็ จะหาเพื่อนร่วมงานที่ไหนที่เขาจะมาชอบเรานะครับ เราต้องถามเราด้วยว่าเราต้องการอะไร เราต้องการคำพูดที่ดีๆจากปากเพื่อนร่วมงานหรือเปล่า ถ้าเราต้องการคำพูดที่ดีๆ พูดสุภาพ เราก็ต้องพูดกับเพื่อนร่วมงานด้วยถ้อยคำที่สุภาพ นะครับเราก็จะได้ถ้อยคำที่สุภาพกลับมา เหมือนเรามาทำงานนี่แหละ เราต้องการได้เงินเราถึงมาทำงานใช่ไหมเพื่อนๆนั่นแหละแบบเดียวกันเลยนะครับ คือความต้องการของเราเนี่ยจุดมุ่งหมายก็คือเงินนั่นแหละเนาะที่จะเข้ามาหล่อเลี้ยงในชีวิตเราและครอบครัว แล้วเราก็ต้องการงานนี้ด้วยงานที่เราเลือกแล้ว แล้วเราก็ปรับที่ตัวเราด้วยนะครับ เขาอาจจะเป็นคนอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นเขาอาจจะไม่ดีเขาอาจจะพูดไม่ดีต่อเราเราก็อย่าไปพูดเหมือนเขาถ้าเราไปพูดเหมือนเขาเราก็จะเป็นเหมือนเขา ใช่ไหมเพื่อนๆเราก็จะเป็นเหมือนเขาเพราะฉะนั้น เราเห็นเขาทำไม่ถูกต้องเราอย่าไปทำเหมือนเขา เพราะเราจะเป็นเหมือนเขานะครับ อย่างคำสอนนะครับ คำสอนโบราณท่านพูดไว้ พบคนพาลพาลพาไปหาผิด พบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลคำนี้ยังใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยนะครับเพื่อนๆ ครับผมฝากคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ